ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา กฎการเรียนไส ไสยดำนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองครับ อาจารย์ถอนของ แล้วก็เรื่องที่สามครับ สาปแช่งด้วยแรงบุญ เรื่องแรกก่อนครับพี่ยุทธ
เรื่องแรกนี่เกิดขึ้นสมัยผมเป็นวัยรุ่น
ครับ
เป็นวัยรุ่นก็ไปเที่ยวตามร้านหนังสืออะไรเงี้ยแล้วจะมีสัปดาห์วันวิสาขะไงแล้วก็ไปสนามหลวง แล้วเดินดูเล่มนั้นเล่มนี้แล้วไปเจอเล่มหนึ่งเปิดผ่านๆแล้วมันมี
ครับ
ข้อความบางข้อความที่มันสะดุดตาแล้วก็จำไม่ลืมมาหลายสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่อายุสิบกว่า สิบกว่าปีจนถึงตอนนี้ห้าสิบแล้ว
อืม
ก็จำได้แม่นเลย
ครับ
คือในหนังสือเล่มนั้นนะเขาพูดว่าการเรียนสายดำเนี่ยมันจะมีกติกาอยู่สองสามข้อคือ หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปแล้ว
อืม
เออ
ครับ
ข้อข้อหนึ่งนี่ต้องเป็นคนที่ ใจดำอำมหิต
อืม
เออข้อหนึ่งก็คือพร้อมตกนรกไม่กลัวบาปกลัวกรรมเออ
เออ ๆครับ
ข้อสองการเลี้ยงผีไว้ใช้งานเป็นทาสเนี่ย
ครับ
จะต้องทำกติกากับผีว่าชาตินี้เราใช้งานเขาชาติหน้าเขาใช้งานเราอะไรประมาณนี้คล้ายๆผัดกันนะทีละชาติคนละชาติ
ครับ
ส่วนข้อสามเนี่ยจะต้องฆ่าคนโดยไม่ต้องคิดอะไร ชีวิตคนมันไม่มีค่าอะไรเหมือนกับมดปลวกแมลงนี่แหละเหมือนกับยุงเนี่ย สามารถฆ่าได้แบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ต้องใจดำอำมหิตจริงๆแล้วก็แม้แต่พระก็ฆ่าได้ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเกรงใจฆ่าเลยอะไรเงี้ย
โอ้ย ครับ
แต่ยังเว้นอยู่นิดนึงคือ <laughs> อย่าไปฆ่าพระอริยะกับอย่าไปฆ่าพระที่มีฤทธิ์มากจะเป็นเกจิอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากลัวแบบไม่ใช่ว่ากลัวบาปกลัวกรรมแล้วเพราะสู้ไม่ไหว
อ๋อ <chuckles> ครับ
คือ <laughs> คือที่ที่กฎข้อสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ของคนที่เล่าเนี่ยตาย
อืม
ตายเพราะไปทำของใส่พระไงแล้วของของมันสะท้อนกลับ
เขาเก่ง เขาเก่งกว่า
เออ แต่ว่าเก่งกว่าพลังจิตสูงกว่า
เออ เออ
อาจารย์เลยตายพอก่อนตายอาจารย์ก็เลยสั่งลูกศิษย์ว่าเออจะฆ่าพระธรรมดาก็ฆ่าไปเช็คดูให้ดีๆก่อนว่าพระนั่นเป็นพระธรรมดาหรือเปล่าถ้าพระไม่มีพลังจิตนี่อย่าไปลองของเดี๋ยว
ครับ ครับ
สู้ไม่ไหวแล้วตายอะไรเงี้ย ก็เลย
<chuckles> กฎ
อาจารย์ตัดสินก็ตายเลย
ครับ เออ กลายเป็นกฎ กฎ กฎของการเรียนไสยดำ
ใช่ทีนี้
โอ้
พอไปฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้การเรียนไสยศาสตร์เนี่ยมันมันโหดนะ
ครับ
มันโหดกว่าที่คิดไปเยอะนะอย่างเช่นไอ้เรื่องหมอผีที่ครูจีนมาเล่าต้องกินเนื้อศพอ่ะ
อืม
คือกินเนื้อพ่อตัวเองพ่อพ่อตัวเองเป็นครูไสแล้วก็กินแล้วก็ต่อมาเป็นรุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำพิธีเสกคาถาอาคมเพื่อไม่งั้นคุมไม่อยู่ไง
ครับ
อย่างนี้เราผีแล้วเลี้ยงผีไปสักร้อยตัวอะไรเงี้ยแล้วเราคุมไม่อยู่ต้องอาศัยพวกครูบาอาจารย์ที่ สืบทอดมาเป็นรุ่นๆคอยข่มข่มเป็นชั้นๆชั้นๆไง
อืม
เพราะฉะนั้นเรากินเนื้อศพของอาจารย์เพื่อที่จะเอา วิญญาณอาจารย์มาคุมผีอีกทีนึง
วิชา อ๋อ ครับ
ก็อย่างเรื่องไอ้คำสาปของหมอผีอะไรเงี้ยก็กินศพเหมือนกัน
ครับ
ก็คือต้องกินศพเป็นอาหารอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างโหดหน่อยนึงแล้วก็
อืม
ไอ้เรื่องราวของครูตีนั่นก็ฆ่าคนเป็นว่าเล่นมัน สรุปง่ายๆคือเป็นอาชีพนักฆ่าดีๆนี่แหละแต่ว่าแต่ฆ่าโดยไสยเวทฆ่าโดยพลังจิตอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ฉะนั้น พออ่านหนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้ซื้อต่อเพราะว่ารู้สึกมันไม่ใช่แนวมันไม่ใช่แนวทางที่เราชอบไงคือเราไม่ได้เราไม่ได้โหดขนาดนั้นอะแต่ว่า
ครับ เออ
หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีทางแก้เว้ย ก็คือ พระอริยเจ้าแล้วก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆนี่แหละที่จะแก้ของพวกนี้ได้อะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
พบทางออกว่าเวลาเจอพวกสายดำสายขาวแล้วไม่ต้องไปกลัวมันหรอก ไปหาหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวมันก็หลุดไปเองอะ
อือ ครับ
คล้ายๆกับไปเจอของแก้เออที่มันเออที่มันแพ้ทางอะไรวะเนี้ย
เออๆ ครับ
เราก็เลยเออเรารู้ทางออกของ ของไอ้นี่แหละของการแก้คุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้แหละ
อืม ครับ
ก็เลยวางเสียไปนี้ลงแล้วก็ไม่ได้สนใจแต่ข้อความเนี่ยมันยังฝังอยู่ในหัวว่าเฮ้ยมัน มันจะใจดำจะอำมหิตอะไรขนาดนั้นเนาะอะไรเงี้ยก็ยังไม่ชอบไม่เข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการด้านมืดไง
อืม ครับ
คือไม่ได้เข้าไปเรียนกับอาจารย์โดยตรงอะไรถ้าเข้าไปก็คงจะออกยากอ่ะเพราะว่า
ใช่
อย่างพระอาจารย์พระเดชทัตตชีโวที่เป็นสายธรรมกายก็บอกโอ้โห กว่าจะไล่ผีออกไปได้เนี่ยมันมันเกาะติดแน่นทนนานดีจริงอะไรเงี้ยภาวนาก็ภาวนาไม่ขึ้นมันบีบ
อืม ครับ
ปรับบีบอะไรเงี้ยเออก็ตามกฎตามอะไรอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปแล้วออกยากออกแล้วตายเลยอะไรเงี้ยก็
เออ
หนักอยู่
ครับ
เพราะว่าคล้ายๆ คนพวกเนี้ยมันจะต้องเป็นคนประเภทเดียวกันมันถึงจะมันถึงจะเข้าหากันได้
อืม
คล้ายๆกับ ไอ้คนที่เป็นฆาตกรไปเจอคนฆาตกรพวกมันจะรู้
อ๋อจิตใจโหดเหี้ยม
เออใช่ใช่ต้องเจอคนเที่ยมมันถึงรู้ว่า
เออ ๆ ๆ
เออนี่เป็นพวกเราอันนี้อันนี้พอจะสืบทอดวิชาของเราได้อะไรวะนั่นมันถึงจะนี่
ครับเออๆ
มันถึงจะไปคบกันได้
ครับ
เราไม่ได้คนสายนั้นก็เลยไม่เคยเจอไอ้นี่ เราไม่เคยเจอแต่คนด้านมืดต่างๆพวกนี้
อืม ครับ อา
ก็เรื่องนี้ก็จบแค่นี้ครับ
ครับ อาก็
เพราะฉะนั้นเวลาเจอคุณไสยมนต์ดำไม่ต้องไปกลัวก็นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละหรืออย่างน้อยๆก็
ครับ อืม
สมเด็จพระอาจารย์โตหลวงพ่อพระสงฆ์พระคอมขามเท่าหลวงพ่อวังนมโคอะไรเงี้ยคือ
ครับ
นึกถึงคุณของพระเกจิต่างๆท่านก็ไอ้นี่โดยบารมีญาณของท่านท่านก็ แผ่มาดวงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
เราออกไปยืนกลางแดดเราก็รับพลังงานท่านได้เรานึกถึงท่านท่านก็แผ่มาถึงเราได้อะไรเงี้ย
เออ ๆครับน่า
มัน คือมัน
นั่นก็คือ
มีคนที่มีตาทิพย์ก็บอกว่าพลังงานของครูบาอาจารย์เต็มจักรวาลหมดเลยอยู่ที่ว่าใครจะนึกถึงหลวงพ่อองค์ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนี่ก็เขาบอกใครนึกถึงท่านก็ไปสวรรค์แล้ว
อืม <chuckles> ครับ
มีแม่ค้าคนหนึ่ง
เออ อ้าว
ลำบากทุกยากก็นึกถึงหน้าหลวงปู่ดูเวลาเหนื่อยขึ้นมาก็นึกถึงหน้าหลวงปู่ดูแล้ว
ครับ
พอตายก็เกิดในสวรรค์หลวงพ่อสิงห์ดำไปเจอบอกเออเธอไปทำบุญอะไรมาได้สวยขนาดนี้ ท่านก็แล้วนางฟ้าคนนั้นเลยเล่าให้ฟังว่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านเล่าว่าถ้าเธอทุกข์ยากลำบากให้ถึงนึกถึงหน้าฉันนะอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้หลวงพ่อสีดำก็ถามว่าอ้าวหน้าหลวงพ่อคนนั้นคือหลวงพ่ออะไรนางฟ้ายิ้มยิ้มไม่ตอบ
อืมๆ
ทีนี้พอเรามาอ่านประวัติอ้าวหลวงปู่ดูนี่นะก็เลย
ครับ
รู้ว่าแค่นึกถึงหน้าครูบาอาจารย์แล้วก็เกิดในสวรรค์ได้แล้ว
เออๆ ครับ อา ๆ <chuckles>
ดังนั้นเราเดินทางสายขาวปลอดภัยที่สุด
ครับ ถูกต้องครับ อา นั่นก็เป็นเรื่อง เรื่องแรกนะ อะ เรื่องต่อไปอาจารย์ถอนขอนครับ เอ่อ อาจารย์ถอนของ
เออเรื่องนี้ผมหมดเรื่องเล่าแล้วก็เลย ไปถามอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ด้านไสยศาสตร์ก็คือ จะนึก นับถือนับถือท่านอะเพราะว่า ท่านเรียนมาสายหลวงปู่ศุขไงท่านก็ไป ตามหาว่าหลวงปู่ศุขมีลูกศิษย์กี่คนกี่คนใครมีใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งที่จิ้งจกไอเนี่ยจิ้งจกคู่มหาเสน่ห์อะไรของแกน่ะ
อา ครับ
แล้วก็บอกว่าแกเป็นญาติกับหลวงปู่ปู่นายด้วยก็เลยไปหาหลวงปู่นายแล้วเล่าให้ฟังว่าเป็นญาติทางสายนั้นสายนี้พอเล่าให้ฟังเสร็จก็ก็เอาสมุดข่อยตำราให้คาถาอาคมให้ดูเปิดอ่านเปิดอ่านแล้วก็ ถามว่าสนใจวิชานะที่จะไปสักไปสักกับท่านแต่ว่าท่านบอกว่าตาไม่มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวให้ลูกศิษย์สักสักให้
ครับ
เดี๋ยวบอกมันไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์มันถอนคาถาเอาไปตัวนึงไม่ขังเลยแกก็เลยไม่สักก็เลย
อืมอืม อ๋อ
เออแกเลยขอคาถาแทนนี่ก็เลยเอาตำรามากางให้ดูชอบบทไหนชอบเรื่องไหนอะไรเงี้ยก็ แล้วก็อธิบายเคล็ดลับวิธีใช้วิธีฟังอะไรต่างๆก็เรียนกันวันหนึ่งก็จบก็จดเอาสิ่งที่ชอบมาแล้วได้นี่มาได้วิชาสายหลวงปู่นาย ว่ามันแจ้งที่เป็นหลวงปู่ศุขวัดประคำมอเท่ามา แล้วก็ไปตามหาหลวงพ่อปานระวังนงโคเนี่ยมีใครเป็นลูกศิษย์บ้าง
อืม
ก็ไปตระเวนหาแล้วก็ไปเรียนกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานอะไรเงี้ยก็ได้วิชาสายหลวงพ่อปานมาด้วย
อืม ครับเออ
ก็เลย ไปไปเที่ยวตระเวนหาเรียนวิชาด้านนั้นด้านนี้มาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไปถามว่าอาจารย์มี มีเรื่องเล่าด้านมืดไหม
อือๆ
พวกดักสุดๆพวกอำมหิตอะไรเงี้ย
เออ
แกก็เลยเล่าเรื่องนี้ฟังว่ามีอาจารย์คนหนึ่งแกเป็นอาจารย์ถอนของ แล้ว แล้วถามว่า ด้านมืดตรงไหน
เออ
แกเป็นคนปล่อยของเองแล้วก็ถอนเอง
อุ๊ย
คือปล่อยผีไปสังไปสิงคนข้างบ้านมาไปสิงคนแถวนั้นบ้างอะไรบ้างแล้ว
เพื่อ
แกก็มารับถอนเองอะไรเงี้ย
เออ
ก็ ผลลัพธ์เป็นแล้วผลลัพธ์สุดท้ายเป็นไงปรากฏว่าแกตาย
อ้าว
ของเข้าตัวแล้วก็พอตายปุ๊บเน่าเลยคล้ายๆว่าโดนผีกินอ่ะ
เฮ้ย <chuckles> อันนี้ขำครับ เออ
<laughs>
ขำในที่นี้ ขำในที่นี้คือปล่อยของเอง แก้เอง
ก็
ตายเอง
คืออาจจะสมมติอาจารย์กอเลยไปเปิดสำนักรับถอนของแก้คุณไสยทางไสยศาสตร์เนี่ย
เออ
ยุคสมัยเนี่ยใครมันจะไปคือมันมันคล้ายๆว่ามันไม่มีธุระจำเป็นต้องใช้งานแล้วอ่ะคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วไง
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่หากินง่ายสุดก็คือปล่อยให้พวกข้างบ้านเนี่ยแหละพวกใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยจะได้นี่จะได้มีรายได้ตลอดแล้วแล้วก็รับครั้งนี้ครั้งละหมื่นนะค่าถอนของเนี่ย
อืม ครับ
ครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นนะก็เลยพอมีรายได้มาบ้าง
อ๋อ เออ ก็อาจจะประมาณว่าเป็นคนปล่อยของไปเองเพื่อที่จะให้คนคนนั้นกลับมาแก้กลับมาแก้กลับมาแก้กับตัวเองเพื่อจะได้เงิน
ว่าเออมาหาเออ ใช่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 ก็วิธีหาเงินวิธีหาเงินแบบง่ายๆเออ
อ๋อหาเงิน คือ เอาประมาณว่าไปวางยาเอา ว วางยาเอาไว้
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละคล้ายๆว่ารับรับรักษาโรควางยาพิษแต่ว่าแอบไปวางยาไว้เองอะไรประมาณนี้
เออ เออแต่สุดท้ายก็ของมันก็เข้าตัวเอง
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันไม่ได้ เขาเรียกว่า จะ จะบอกว่ามันก็ไม่ได้สุจริต <chuckles>
เออใช่ก็คือเออ
ใช่เปล่า เออ เป็นเล่ห์เหลี่ยม
เขาเรียกว่ากรรมตามเออกรรมตามทัน
อืมประมาณนั้นประมาณ
มีอาจารย์
เออเข้าใจแล้ว
เอ่อวันนั้นไปฟังไปฝึกกรรมฐานกับอาจารย์บุรพากสิณไฟ แกบอกว่าการใช้พลังจิตเนี่ยต้องให้อยู่ในกรอบพระศีลห้า
โอ้โฮ
อย่าไปละเมิดศีลห้าพวกไปฆ่าคนไปลักทรัพย์ไป ไปหลอกให้เขาหลงทำอะไรให้เขาลุ่มหลงอะไรเงี้ย เอาไปละเมิดศีลห้ากรรมจะสนองแบบรุนแรงและรวดเร็วเขาเรียกว่าของเข้าตัวเรียกว่ากรรมทันตาเห็นแล้วจะเพิ่มความรุนแรงหลายเท่า
อืม ครับ อืม
ก็คือคำเตือนของคนที่คิดจะใช้ด้านมืดเพื่อที่จะ
เออ
ไปทำผิดศีลอะไรเงี้ยเพราะบางคน ก็หนักนะคือ
ครับ
อย่างสมมติมีมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวสวยแบบพริตตี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแล้วไปเจอลูกชายมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแต่บังเอิญเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีแบบอ่าถ้าใช้แบบคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องอ่อยไม่ไม่ได้ผลแล้วก็ใช้สายดำอะไรเงี้ยเออก็ทำให้ลงให้ลง
อืม ครับ อ๋อ
มันก็อยากจะเตือนไว้ว่าอย่าอย่าเดินทางนี้เพราะเดินทางนี้แล้ว ตายทุกคนตายทั้งคนทำทั้งคน
อืมจบไม่สวยทุกคน จบไม่สวย
ชายชาวไทยประมาณนั้นเลยคือ
เออ
ผลตอบสนองมันรุนแรงแล้วก็รวดเร็วเห็นกันในชาตินี้แหละ
ครับใช่ครับ
แล้วสภาพสภาพเป็นคนบ้าคนบอเป็นคนเป็นสติไม่ดีสุดท้ายก็ตายแบบไอ้นี่ตายแบบอนาถาอะไรเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเออ
ไม่รู้ว่า นะ พอตายไปแล้วเนี่ยต้องไปชดใช้กรรมเออ
ก็เป็นเออก็ไปเป็นเปรตเป็นอะไรอีกก็
ถูก
ถูกเวทมนต์มัน มันบังบังคับให้กลายเป็นเปรตเวียนเวียนอยู่ไม่
อืม
ไม่ได้ไปที่สุขเอ่อที่สุคติ
จะ อา ครับ อา นี่คือเรื่องที่ สอง นะ
ใช่ครับ
เออ ถือว่า เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจกับการที่
ก็ ก็เป็นคติธรรมที่ดีว่าอย่าอย่าเดินด้านมืด
ทำ ทำเอง เออ ทำเอง แก้เอง แล้วก็จบชีวิตด้วยตนเอง
เพราะยุคสมัยเนี้ยมามามาตั้งสำนักมันอยู่ยากไงคือ
อืมใช่
ใครมันจะมาถอนของเขาก็ทำมาหากินกันตามพอดีมันมีใครก็โดนกันได้
เออก็ต้องปล่อยเอง ก็ง่าย ๆ เหมือนปล่อยไวรัสไปเอง แล้วก็ ก็ แล้วก็
ใช่ใช่
ก็แก้เอง
แก้เอง
<chuckles>
เออเออคือวิธีหาเงินแบบง่ายๆครั้งละหมื่นเออ
อาๆครับ อืม อา เรื่องต่อไปครับ สาปแช่งด้วยแรงบุญ
โอ้โหอันนี้หนักเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
คือ
มัน มันขัดแย้งพี่ พี่ พี่ยุทธ สาปแช่งด้วยแรงบุญ มันยังไงอะ สาปแช่งด้วยแรงบุญ
อ่าก็กำลังจะเล่า
เออ
คือไอ้เรื่องเนี้ยได้จากเพื่อนเองเพื่อนเนี่ยเรียนโหราศาสตร์ด้วยกันไง
ครับ
แล้วแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเพื่อนเขาอีกทีเนี่ยรู้จักกันนั่นแหละว่าเรียนในกลุ่มเดียวกันอ่ะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะมีสามีแล้วสามีเขาอะ โอ้โหเรียกว่าเป็นเป็นตัวเฮียเลย
อืม
เรียกว่าหาความดีไม่เจอเลย กินเหล้าเล่นการพนันงานการไม่ทำอะไรเกาะเมียกินอ่ะ
ครบ
แล้ว แล้วก็ซ้อมเมียด้วยซ้อมเมียด่าเมียอะไรเงี้ย
อื้อฮือ
จนเขาทนไม่ไหวอ่ะก็เลยมันทำบุญอย่างหนักเลย ทำบุญทำกุศลแล้วก็ขออธิษฐานว่าขอให้มันตาย
เฮ้ย
ก็ แล้วพอทำไปประมาณประมาณสักสองปีมันมันตายจริง
<chuckles> อ้าว
ก็พอตายไปแล้วเนี่ยถามว่าแล้วเป็นไงต่อตอนนี้คนที่ก็ลำบากลำบนข้าวไม่มีจะกินอะไรเงี้ยก็
เออ
อันเอ่อกรรมก็ตามสนองก็ทำให้เหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้วเพื่อนอีกที่คนที่เล่าเนี่ยก็ ไอ้นี่ก็ใช้แรงบุญตัวเองมา มาสู้กับอิทธิพลด้านมืดด้านการเงินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า หลานชายเขาเรียกไงเนี่ยโดนรถชน
อืม
แล้วรถที่ชนอ่ะเขาเขาหนี แล้วเขาก็พยายามไปตามไอ้นี่ไปตามคู่กรณีมาจนได้แล้วคู่กรณีพูดบนโรงพักเลยบอกว่ากูมีเงินทำอะไรกูไม่ได้แล้วอะไรมานะแค่ก็เลยเกิดเกิดการของขึ้นขึ้นมา
ครับ
ว่าเอ้ยมึงมึงได้มาจากไหนวะก็เลยอาศัย ด้วยแรงบุญของตัวเองเนี่ยเอามาแลก บอกว่าถ้าหากว่าข้าพเจ้าไม่ผิดหลานข้าพเจ้าไม่ผิด ขอให้ข้าพเจ้าชนะชนะคดีเลยวะเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมี ไปเล่าเรื่องนึงแล้วมีคนข้างๆอ่ะได้ยิน
อืม
ว่าเอ้ยโดนเอารัดเอาเปรียบโดนคนข่มเหงคนมีเงินข่มเหงรังแกอะไรวะเนี่ยเขาก็เลยให้เบอร์ผู้พิพากษาท่านหนึ่ง บอกว่าเนี่ยเป็นญาติเขาเองแล้วบอกว่าเป็นญาติเขาแล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังปรากฏว่าผู้พิพากษาคนนี้อ่านคดีปุ๊บเห็นข้อช่องโหว่จนกฎหมายอะว่ามีช่องโหว่ตรงนี้ตรงนี้สามารถที่จะแก้ทางในนี้ได้โอ้ชนะคดีไง
อืม
ว่า เงินที่มีอยู่เนี่ยก็ทุ่มเทกับการสู้คดีกันเนี่ยปรากฏว่าชนะ
อืม
แล้วก็เขาก็มีมีแฟนแล้วก็แฟนก็ไปนอกใจเลยก็ใช้แรงบุญตัวเนี้ยสาปแช่งว่าขอให้มันมีอันเป็นไปขอให้มันตายโหงตายหาอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ปรากฏว่ามันตายจริง
อืม
พอมันตายขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าตัวเองก็ลำบากลำบนข้าวก็ไม่มีจะกินเงินก็ไม่มีใช้รายได้ก็ไม่มีอะไรเงี้ย
เออ อา เออ
เพราะฉะนั้นบางทีเราทำบุญเนี่ยอย่าไปทำร้ายคนอื่นคืออย่าไปอธิษฐานให้คนอื่นมีอันเป็นไป
ถูก ช ใช่ มันจะได้บุญเหรอ?
เพราะฉะนั้น <laughs> คล้ายๆความแค้นความแค้นอ่ะเออ
เออ เออ ๆ ผมว่า ผมว่ามัน มัน มัน มันขัดแย้งกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทำให้พี่ยุทธ เอ่อ ทำให้ผมคิดถึงเรื่องบางเรื่องที่ ที่เขา อ่า มี มี เขาเรียกว่าเป็น เป็นแฟนคู่ เป็นคู่ เป็นคู่รักคู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับอีกคนหนึ่งผู้ชายเนี่ยเขา
ครับ
อยากจะเลิกกับแฟน เออ แล้วก็ไปขอ ไปไหว้พระอะนะ ก็ไปขอเหมือนกับว่าขอให้เลิกกันด้วยดี เพราะว่าอยู่กันไปก็มี อาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะทะเลาะปากเสียงกัน
ลำบากไม่คนทุกข์
อา ประมาณนั้น ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาอธิษฐาน ว่า
ต่างคนต่างไป
ขอให้รักกันตลอดไป
อ๋อทำงานกันตลอดไปเออ
<chuckles> ผม ผมก็เลยอยากรู้ว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ารับรู้แล้วว่า ถ้า ถ้าจากคำอธิษฐานเนี่ย เขา เขาจะทำยังไง เออ
<laughs>
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เลยรู้สึกว่า
จริง
ที่ฟังเรื่องนี้ของพี่ยุทธแล้วรู้สึกขำนั่นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเองไปทำบุญ ทำทุกอย่างทำบุญ
ๆนะ
ทำบุญทำบุญ
เออ
เพื่อที่จะเอาบุญตัวเองเนี่ย
เออ
ไปทำให้คนหนึ่งตาย ไปสาปแช่งเขา
เออ
เฮ้ย มันไม่ใช่นะ
ก็
<chuckles>
ไม่คือเขาอาจจะโดนหนักจริงๆอะคล้ายๆว่าไปไถเงินเมียไงไถเงินพอเมียไม่ให้ก็แกล้งด่าเสียงดังให้คนผ่านไปมาได้ยินอายเขาอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ลงไม้ลงมือตบตี
มัน มัน
ไอ้ปากปู
มันไม่ใช่ไง
ปากปูตาบวมอะไรเงี้ย
คือมันไม่ใช่พี่ พี่ยุทธ
เออ
คืออย่างนี้ที่ผมบอกไม่ใช่คือว่าเขา มันฟังแล้วมันขัดแย้งกัน การที่เขาเกลียดใครสักคนอยากให้มันตายเลยนะ หนึ่งเลย
เออ
เขาต้องไปหาคนฆ่า มือปืนเลย เอาให้มันตาย
ไปไปไปคือคือถ้าทำแบบนั้นอะมันจะมีหลักฐานสาวไปถึงตัวได้
ถูกจับอ่ะเข้าใจเข้าใจ อันนี้ผม ผม ผมมองว่ามันเป็นแบบตรงๆอ่ะนะ เออ สอง สองก็คืออาจจะเข้าสายดำ
เออ
อ่า เข้าสายดำก็คือทำไปหาหมอผีเลย
คนที่ใสเออ
ทำไสย ทำไสยศาสตร์ ทำอะไรก็ให้มันตายไป จบจบไป แต่ผู้หญิงคนนี้กลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตัวเองเป็นคนทำบุญ
เออ
ทำบุญสุนทานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เลยเอาบุญของตัวเองเนี่ยที่ ที่ทั้งหมดคือที่ทำมาเนี่ย ไปสาปแช่งให้มันตายซะ
เออ
<chuckles>
ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกก็เพิ่งเคยได้ยินอยู่กันเนี่ยเอ๊ะไม่ได้แปลกๆแต่ว่าผลลัพธ์มันก็ตอบสนองมารุนแรงเหมือนกัน
นะ อาจ
ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่ว่าอย่าไป
ผมว่าอาจจะเป็น ผมว่าอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญมากกว่าพี่ยุทธ เพราะว่าถ้าเรามองถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อ
ผมว่าท่านเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ไง ถูกต้องป่ะ
คือคือจะว่าไปแล้วเนี่ยสิ่งสิ่งของท่านไม่ยุ่งเลยหรอก สมมติเอออย่างสมมติเป็นเทวดาอยู่ที่วัดวัดหนึ่งอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับเออ
แล้วมีคนทำบุญขอให้มาตายเขาเอ้ยเราไม่เราไม่ยุ่งอะไรแต่ว่า
เออ เออ
จะเป็นด้วยกำลังของเขาเองไงกำลังจิตของเขาเองอะไรเงี้ยที่เออ
เออแล้ว แล้วบุญที่เขาสะ สะสมมาเนี่ยผมบอกว่ามัน มันจะลบล้างลบหายไปหมด
ผมหมด เออ
มันจะกลายเป็นบาปติดตัวเลยนะ
ก็ อันนี้ก็ลำบากลำบนกันทั้งคู่เลย
นั่นไง นั่นไง มันเป็นกลาย เออ มันกลายเหมือนกับว่า
ทำบาป
เอาความมืดอะ มา มาทับสิ่งที่ตัวเองเป็นขาวใสสะอาดอะ มาทั้งหมดเลยอะ
คล้ายๆเหมือนกับไปออกกำลังกายฟิตเนสแล้วก็มามาต่อย เมียตายอะไรเงี้ยต่อยแฟนตายอะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นอันนี้ซับโบดี้เยอะๆให้มีกำลังจิตเยอะแล้วก็เอากำลังจิตมามาฆ่าคนอะไรเงี้ยเออ
เออ แย่เลยนะ เออ เขาเรียกว่าทำมาแทบตาย สุดท้ายก็มาลง
ไม่เหลืออะไรเลย
อืม ถูกต้องครับ นะ อ้าว
ก็อยากจะให้เป็นคติว่าอย่าอย่าไปคิดทำร้ายคนอื่นเลยถ้าถ้าเราไม่มีกรรมต่อกันอ่ะเขาคงไม่มาทำร้ายเราหรอก
ผมว่า ถูกต้อง
คนคนในโลกนี้มีตั้งเจ็ดพันล้านคนทำไมไม่รู้จักเขาอ่ะคนดีๆอ่ะ
ใช่ครับ อ่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีความเกลียด มีความไม่พอใจกับคนในบ้าน
ขัดใจ
หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างอยู่ แต่เพียงแค่ว่า
บางที บางทีเราถูกทำร้ายอะไรเงี้ย
เรา เออ เราอย่าไปสาปแช่ง เราอย่าไปทำอะไรแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าวันหนึ่ง พอวันหนึ่งถ้าเขาตายขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย เฮ้ย เราจะรู้สึกตายแล้ว
เออเราเป็นเราเพราะเราหรือเปล่าเออ
เออ มันจะคิดผิด มันจะคิดมันจะคิด
เออเป็นเป็นบาปในใจ
เป็นบาปในใจ ถูกต้องครับ เออ นะครับ ถือว่าเราคิด แค่คิดพอ อย่าไป็
ก
สาปแช่ง หรือจะไปทำอะไรเลยเนาะ
ก็อย่างที่บอกคือบางทีถ้าเราไม่เคยทำเข้ามาชาติก่อนอ่ะเขาคงไม่มาทำเราในชาตินี้หรอก
อืม
คนเยอะแยะเราไม่รู้จักเขามารู้จักเฉพาะคนเนี้ยเออ
ครับ เออ ๆ อ้าว นะครับ ก็ทั้ง สาม เรื่องนะพี่ยุทธ ถือว่าฟัง ฟังแล้วได้อะไร ผมว่ามันได้นะ มันได้ เพราะว่า เอ่อ แต่ละเรื่องเนี่ยคือมันมีเหตุและ และผลของมันนะ
ครับ
ขอบคุณมากพี่ยุทธ <chuckles>
ก็ ก็คราวนี้คงจะไม่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วพวกหมดเรื่องเล่าแล้ว
อ้าวเหรอ ต้องไปหาเรื่องมาแล้วพี่
ครับผม ต้องต้องไปหาเรื่องนะต้องไปหาเออจากนี้จะไปก่อคดีเองก็ไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ก็ต้องหาพวกที่มันมีประสบการณ์สูงอะไรเงี้ย
ครับ ผมว่าพี่ยุทธน่าจะหาได้แหละนะ นะครับ โอเค ขอบคุณมากพี่ยุทธ ขอบคุณมากสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็นะ ยังไงก็ก่อนจะวางสายไปพี่ยุทธดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ยุทธ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ